กูมาตลกคลิป
ฮะ
กูมาตลกคลิป
อันไหน หมูปลาหมึกก็มีอันนี้นี่นี่ ปลาหมึกก็มี เห็นไหม เอายัง
เพราะนั้นจะย่างออมไปเรื่อยๆเด้อ
เออ
โอเค
ไป อ่าแบบนี้
เอามาแม่เงินฮะ นี่
บ่ซื้อหมูกระทะบ่
นี่เด้
เอา น้องพิงเอาแบบไหน
บ่เอาดอก
นี่น้องพิงพิง
บ่ บ่เอาบ่เอา ลูกยอดจะพุ่นถึงหลายบ่
มีแต่จับจ้าบน้องพิงพิงเอาไหม
บ่
ทรงวอร์มอ่ะเบิ่งดู เบิ่งทรงวอร์มดู ไปไปไป
เดี๋ยวเดี๋ยวพนั้นดิ
ไปข้างหลังนู่นไงเบอร์ใหญ่นั่นเลยเบอร์ป้าป้าเรียกไว้สุดสัก
ปวด โอ้ยมักคัก <laughs> มาซื้อเสื้อกันหนาวป่ะนี่เอ้า พิงเอาไปไป
โอ้ยเกิน
เอาไหมถูผู้
เขาพูดอย่างของใส่
เอาเจ้าแม่
บอกว่าของใส่
ผู้ชายก็เบิ่งแม่ไปเบิ่ง นั่นละเทพเอาไหม
เอาเด็กเอาเด็กน้อยเท่านั้น ไปร้านเก้า
แหม่
เอามั่งเด็กน้อย
แหม่
ร้านเก้าละ
เอา
เด็กน้อย นั้นไปมั่งเด็กน้อยมีไปเที่ยว
เอาเสื้อแบบไหน จักบาทนี่
ตัวนี้แหละ
ตัวผู้ตัวไหน
อู้แพง
แม่ เท่าไหร่ร้อยห้าเก้า
จักบาทกะ ร้อยห้าสิบบ่
นี่นี่นี่ เพราะนั้นค่อยเอาค่อยค่อยเอาตัวน้อยอยู่พุ่นหุ่นนี่ตัวนี้นี่
เอา เจ้าของมีแล้ว
หนา
มึงมีแล้ว
น้องพิงไปเอาไหม
ตัวนี้นี่
มึงได้สามตัว
เอา เอาตัวไหน
บอกเอามันง่าย
เป็น มันโดดซีบโฮดซีบ
ลองเบิ่งดูลงมาลงมาเบิ่งดู
โอ้บ่ได้
เดีย
ตัวใหญ่บ่
สลา
มักตัวนั้นเพิ่นว่า เออมักตัวนี้
อันนี้ทั้งเทิง
เห็นไหม
เออตัวนี้
มักตัวไหน สีแดง
ทีนี้
เข้ากันเลยแดง
มีผู้มักตัวไหนตัวนั้นบ่
แดงแดงแดง
เออ
ต้องไปซื้อแดงต่อ
คนนั้นค่อยดี
เอาสีแดงเด้อถ้ามึงซื้อเอาสีแดง
ลอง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 ดู
เซฟมึงต้องเอาสีแดง
ลอง เออลองเบิ่งดู
ถ้ามึงซื้อ
ได้บ่
ใส่หรือนะ
เออได้เลย
บ่ได้บ่ได้ก็ใส่
คนนั้นเอาเอาตัวน้อยๆอยู่บนหัว
ใส่ได้
นี่ เจ้าของมีแล้วน้องพิง
ใส่ได้หมด
ให้น้องนี่
คนหน่อย
โอ้โคตรบ่ได้
ปุ่นปุ่น
เซฟก็บ่ฮู้สมบูรณ์อ้วน
เสื่อมอ้วน ได้บ่บัดนี้
ได้
อันนี้เขาเอาไป
นี่ ยกขึ้นมาอีกนิดนึง
ดีดีดี ขึ้นมาเลย
เยอะเลย
เอาก็ใส่ดีๆไหม
ค่อยซีบ
เออ
อีไปซื้อ
ซีบมันง่าย
ฮะ
มันง่าย
เอาแบบนั้นบ่เอาสีนี้บ่
เอาไปนั่นเลยเอาไปนี่เลย
เออ เผาเอา
เอาตัวนี้
ฮะ
เผาซื้อเผาไป
เอาตัวนี้
เอาสีอันนี้จักบาทฮะ
สองสามเก้า
สองร้อย เอาอันนี้อ่ะสองตัวจักบาท ร้อยห้าสิบสองร้อย
ร้อย
สามสิบ
สองร้อยห้าสิบ เยอะ เยี่ยว นี่นี่
อืมนั่นแหละ
นี่พร้อม
สามร้อยแปดสิบ เอาแบบไหน
สีดำขาเนี่ยได้
นี่นี่
ฮอนเด
พิง นี่นี่ก็มี
ขาดำ
ผมพ่อบอกให้เอาแบบนี้เจ้าของโอ้ย
เอายี่หนู
บ่ นี่นี่งามกว่าอีกนี่พิง นี่ มีไหม
อู้ค่อยเอาตัวนี้
ตัวน้อย ของของผู้หญิงไหม
เดี๋ยวผมไหม นี่ไอ้พวกเสีย
นี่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 
ไม่เทป
สี
เออ
เอ้เดี๋ยวพวกเสีย
บ่จับต้องเอาสีแดง
อันนั้นพวกเสียไหมฮะ
อันนี้อันนี้จักบาทฮะ
นี่
ตัวนั้นสองร้อยสามเก้า
สองร้อยสามเก้านี่นี่
ราคาสำคัญค่ะตัวล่างตัวบนผ้าเดียวกัน
นี่ นี่
เอาแบบนั้นบ่ตัวน้อยบ่นั่นน่ะมันตัวน้อยนี่นี่
มาเลยค่ะ
เอาตัวไหนตัวนั้นบ่
เดี๋ยวก่อน
อู้ข้อมือฮะ
ก็ได้บริโภค ตัวนี้ร้อยเก้าเก้าสองแปด
เอาเลือกเอาเลือกเอา
ค่อยพร้อมงั้น
ฮะ
ค่อยพร้อมเอาตัวนี้
เอาตัวนี้กะ
ได้บรู้
หน่อย
ลองลอง
อ่ะลองลองดู
เจ้าของมีหรือไหม
เฮ้ยมันเลย
เจ้าของมีแล้วฮะ
สีเทาก็ได้ เอ็ก แอล
โอ้ตัวน้อยไปบ่
น้อยไปน้อยให้มันเสียวนะน้อยไป
น้อยตัวน้อยพ่อบอกแล้วเดี๋ยว
ตัวนี้ก็สวย
เออ
เอาเสียเอาตัวนี้
สีน้อยไปเอาตัวนั้น
มึงคนน้อยเอาตัวนั้น
บ่มากบ่ลูกสีนี้ สีน้ำเงินชอบสีน้ำเงิน
คือบอกใหญ่มีตัวใหญ่บ่ครับพี่คือบอกตัวนี้พิง
นั้นเอาให้คนพร้อม
นี่ไหม
มันก็เลือกเอาเลย
นี่ไหมนี่ไหม
เอาบ่ลูก
นี่เลือกให้เขา
ใหญ่เกิน
นี่มันตัวน้อยไหม
น้อยได้ตัวนี้ลูก
เออ
ถ้าไม่เอาสีนี้ก็เอาสีเหลือง
เออเออนั่นแหละเทิง
เสียเป็นยังไงตัวนี้ให้มันเลย
ลองมาเบิ่งลอง
อุ้ยลองมันนั้นเรียกว่าเอาตัวนี้ เอาเส้นนี้บดเตะให้เตะอันนี้มันน้อย
มากบ่นี่เออ คืออยู่
แต่อันนี้มันรวม
บ่เป็นหยัง
ไม่ค่อยพร้อมเอาตัวนี้เอาตัวนี้เอาแล้ว
เจ้าของมีแล้วไหมไม่ไหมซื้อซื้อไปวางหั่นนี่ไหมจักบาทครับนี่ฮะ
ร้อยเก้าเก้า
ครับผม
ไม่ใส่ถุงบะ
ร้านน้ำเสียบเลยนะ
เซฟมันมีแล้วเซฟมันมีแล้ว เดี๋ยวไปเอาเอาตัวอื่น เอาอย่างอื่น
ไปดิ
เอาอย่างอื่น
บัตรนี่
เอาไป เอากางเกงวอร์มฮะ
ผู้ตอนจริงกางเกง
เกงวอร์มเอาบ่เสื้องานซื้อมาซื้อพร้อมกันแล้วเจ้าของซื้อก่อนนะเฮ้ย
เอาตัวเอามาไว้
ฮะ
ดี
เอาอย่างฮะเอาไปเอาไปเลือกเอาเอาเอาตัวไหนเร็ว
เอาบอดี้โกบนี่บะเออคนหนึ่งเอานิวยอร์กแล้วคนหนึ่งเอาบอดี้โกบ
ๆเอา
นะเอาทิ้งเอาค่อยแบบ
บอสีแบบนี้บ่
มาแล้วแม่
เอาสีแบบไหนเอาเลือกเลือกเลือกเร็ว
ตัวนี้ก็ได้
เอาเลือกเปลี่ยนบอกเพิ่นเร็วๆเอาไปให้เพิ่นเปลี่ยน เปลี่ยนนะครับ เอาเอาสีเหลืองเพิ่นว่าจะเอาสีเหลือง
บ่ได้บ่ได้
อันนั้นซื้อกินแน่
โอ้สีเยอะกูมัน
ซื้อเสื้อเสื้อกันหนาว กางเกงวอร์มไหมฮะเร็ว
นี่เอาสีดำ เออ
นี่ นี่
เออ เดี๋ยว
นั่นนะ
เดี๋ยว
ไอ้มาเอาตัวนี้ค่ะลูกใครใส่นี่
นี่ฮะ
อ่าบักไอ้คนนี้ เอ็กซ์ แอล ค่ะโทษค่ะคนนี้ไม่ได้ค่ะเขาใส่ไม่ได้เขาต้องใส่ไซส์นี้ค่ะพ่อ
ใส่นี่บ่
จ้าเขาใส่ไซส์นี้ ตัวนี้มันจะเป้าแตกครับอันนี้ร้อยยี่ค่ะอันนี้เก้าสิบ
จักบาทอะตัวจักบาท
พอเด็กโตค่ะใส่มัธยมเลย ถ้าคนนั้นจะแปดสิบแล้วแต่หุ่น
เออเลย เออเลยตัวนี้
เอาโกซิตี้ไหมหรือจะเอาธรรมดาแบบนี้ มีโกซิตี้นะ
มันใหญ่ไปบ่ครับนี่
ไม่ใหญ่ค่ะพ่อพ่อนะนี่ค่ะบักไอ้ถอดรองเท้าแล้วสวมขึ้นเลยลูกสวมทับตัวนั้นเลยให้พ่อถือให้พ่อจะได้เห็นขนาดของเธอมีอย่างดีกับธรรมดา ค่อยๆใส่ทีละข้างนะคะ
เอออันนี้ละ
เออ
น้องไปใส่ละน้อง
ไปดับเบิลเคฟเรา เอาตัวนี้แหละ
ไปเอิ้นน้องมาดู
มันไปดับเบิลเคฟแล้ว
ไปใส่
เมื่อ
บ้า
เออ
คนนี้ไหมคะ
เอาตัวนี้นี่เพราะนั้น มันเมื่อแล้ว
เอา
คนนี้แปดสิบ
นะเอาตัวนี้นะ มันนะของค่อยแปดสิบ
จะพาเมื่อไปใส่
หืมสีฟ้าไปไหน
เอาตัวนี้
เอาบักไอ้เนี่ยเออถือไปก่อนลูกเดี๋ยวคิดตังค์ให้อืม
บ่ เชฟมันมีหรือยัง
เอานี่ใส่ถุงให้
โอ้
คนละตัวเหรอไว้ใส่แข่งกีฬา
นี่ของกูไปจากไหนคาดเนี่ย ไหน ไม่ใส่ ของกูหันที่หนึ่งอ่ะคาด
เอา
ก็คาดเหรอวะ แปดสิบเลย
น้องพิงเนี่ย
ปอไหนบอกแม่ค้ามาเลยแม่ค้าจัดให้
ตัวสาม
อีกคนหนึ่งปสามสูงกว่านี้ใช่ไหม
ครับ
อ่าโอเค
ตัวใหญ่
ก็จะเอาเป็นเบอร์ L เนี่ยครับ
ของค่อยแปดสิบ
อันนี้เบอร์ M อันนี้ L เอา L ให้ผู้หญิงนะ พ่อไม่เอาอย่างดีบอกค่ะมีของโกซิตี้นะครบเบอร์อยากให้ดูผ้าก่อน นี่แบบนี้ ตัวนี้ลดพิเศษให้
มันได้มันได้อยู่บ่
ไซส์ใหญ่ก็มี อันนี้มันจะซักมันมันจะบางมันจะเป็นขุยตัวนี้จะไม่เป็นขุย
อันนี้จักบาท
อันนี้ของเด็กจะสองสี่ค่ะรุ่นนี้จะสองห้าถ้าหุ่นพ่อจะสองเก้า
เอาแบบนี้กัน
แล้วธรรมดาก็ได้ค่ะ เอาคนละตัวเนาะได้สามตัวเนาะ
เจ้าของบ่อยู่
ค่ะ
ตัวตัวใดเนี่ยอันนี้
ตัวยาวให้ผู้หญิงค่ะตัวตัวสั้นให้คนนี้
อันนี้นี่อันนี้คนนี้บอก
ใช่ค่ะเดี๋ยวนางเบิ่งแยกให้แยกให้ค่ะ
ไม่ใช่
เดี๋ยวมันจะมี M M คนนี้ L คนอยู่บ้านเออ โอเคเนาะ นี่ค่ะ ถ้าเป็นตัวยี่ห้อนั้นบนหมดครับตัวละร้อยหมดเลยยี่ห้อนั้น
อืม
แต่อันนี้แปดสิบเก้าสิบ ก็พอใช้อยู่
ตัวตัวละร้อยบ่มีแล้วมันบ่
ไม่มีของค่ะพี่ หมดค่ะแม่ค้าสั่งไม่ทันเลย ได้ตัวนี้มาแทนเอาไปช่วงนี้เขาแข่งกีฬา
จักบาทครับ
ก็แป๊บหนึ่งนะ แปดสองสิบหกสิบเจ็ดสองร้อยเจ็ดสิบสองร้อยแปดสิบสองร้อยเก้าสิบพอดีค่ะ
อันนี้ตัว
อันนี้ร้อยซาวค่ะ
อันนี้ละอันนี้ละสาวค่ะ
ค่ะ อันนี้แปดสองสิบหกเก้าสิบกับแปดสิบเก้าร้อยเจ็ดสิบค่ะ
สิบ
อันนี้ร้อยเจ็ดสิบกับสองร้อยยี่สิบ เอ้ร้อยยี่สิบ
ร้อยสาว
กับ ค่ะ กับร้อยเจ็ดสิบ สองร้อยเก้าสิบค่ะพ่อ
มาถือกัน